ไม่มากนะครับ ผม มีเวลาชั่วโมงเศษๆนะครับ ที่จะพูด เชิญชวนพวกเราคิดเรื่อง นวัตกรรมหรือการบริหารที่สร้างสรรค์นะครับ เอ่อ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆทางโครงการเชิญผมไว้ ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง แต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยผมต้องไปที่อุดรธานี ที่อุบลราชธานี พอดีมี มีการไปตรวจรางวัลพระปกเกล้าทองคำ ที่อุบลนะครับ หลายแห่งที่ก็ส่งเข้ามาที่สถาบันพระปกเกล้า ก็เลยไปเป็นประธานที่นั่น และก็ต้องไปหลังจากช่วงบ่ายไปแล้วนะครับ เอ่อ อย่างนี้นะครับว่า ผมไม่ทราบจะเริ่มยังไงดีนะ เวลาเราพูดถึง ในเวลาสั้นเนี่ยว่าอาจารย์คาดหวังว่าการทำงานท้องถิ่น ที่มันแปลกและใหม่ คือจริงๆแล้วผมคิดว่าเวลาเราจะไปพูดกับคนข้างนอกเนี่ย เราอย่าไปพูดเรื่องเดิม อย่าไปพูด อย่าไปพูดเหมือนกับราชการพูด คือความเป็นท้องถิ่นเนี่ยเขาออกแบบให้ต่างจากราชการ แต่ถ้าเราไปทำแบบระบบราชการนะ นี่ผมไปกระบี่วันมีวันหนึ่งนะ พอเข้าไปที่อบจเนี่ยเขาจะมี ป้อมยาม แล้วก็พอเข้าไปเนี่ยจะเข้าไปเขาเขียนว่าไม่มีกิจห้ามเข้า เขียนอย่างนี้เลยนะ ผมไปสอนของรามคำแหง เพราะว่ารามคำแหงนี่ไปใช้สถานที่ของอบจกระบี่ จริงๆพวกรองนายกนายกก็ลูกศิษย์เราเนี่ยแหละ ผมก็ พูดกับนักศึกษาว่า ท้องถิ่นจะไปเขียนอย่างนี้ไม่ได้ คุณไม่ใช่ส่วนราชการ ถ้าคุณเขียนอย่างนี้เนี่ย ตายเลย คุณเป็นพื้นที่ของพี่น้องประชาชน ประชาชนก็มีสิทธิ์เข้าแต่คุณตรวจได้รักษาความปลอดภัย แต่ถ้านี่ผมเป็นอาจารย์นะยังดีนะ ที่กล้าที่จะบอกว่าเขียนไม่มีกิจห้ามเข้า มันไม่ได้หรอก โหรองนายกได้ยินนายกได้ยิน สั่งให้ปลดป้ายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ผมบอกว่าไม่ใช่ ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยไม่ได้หรอก ถ้าเขาเห็นคุณไม่ต่างจากราชการเนี่ยนะ เขาก็ยุบคุณได้ ผมบอกแค่นี้แหละ เนี่ยที่คสช.มีอำนาจพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมีคำสั่งยุบผมก่อนหรือเปล่าไม่รู้ ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ขอให้นาย <laughs> ไปรายงานตัวนี่ผมกลัวคำนี้นะเนี่ยกองทัพอากาศอยู่ตรงนี้ด้วย นะเอาเป็นว่าที่ผมจะพูดต่อนนี้ไปก็คือว่า นวัตกรรมในองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือสิ่งที่คิดไม่เหมือนเก่า ผมก็เลยอธิบายว่าเวลาไปอธิบายว่า ท้องถิ่นมันทำอะไรเนี่ย ถ้าอธิบายประชาชนไม่เป็นไรแต่ให้อธิบายให้ คนข้างนอก ที่ไม่ใช่ประชาชนที่เป็นองค์กร เอ็น จี โอ องค์กร พัฒนาเอกชน องค์กรส่วนราชการ องค์กรทางการศึกษาเนี่ยผมคิดว่า เราต้องพูดเรื่องการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพราะฉะนั้นคำว่านวัตกรรมก็คือเป็นกิจกรรมหรือโครงการที่สร้างขึ้นใหม่คิดใหม่ เมื่อสิ่งที่คิดใหม่ มันไม่ใช่เอางานประจำมาโชว์ ไม่ใช่งานรูทีน แล้วก็งานที่พัฒนาขึ้นใหม่นี้อาจจะต่อยอดจากงานเก่าก็ได้ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยดีใจมากที่เห็นท้องถิ่นทำอะไรแปลกใหม่ ทำอะไรที่ไม่เหมือนกับราชการ มีลูกศิษย์อยู่คนอยู่ที่เชียงรายใครมาจากเชียงรายบ้างครับ มีไหมครับ อ่ะ ที่เชียงรายเนี่ยมีอบตอยู่อบตหนึ่งชื่ออบตเวียงนะ นายกเนี่ยเขาก็เป็นลูกศิษย์แล้วก็ เขาได้ รางวัลธรรมาภิบาลของ เมื่อก่อนกระทรวงมหาดไทยกับสำนักนายกเนี่ยเขาร่วมมือกันแล้วก็ให้เงิน รางวัล ที่เขาได้ประมาณ สัก สี่ห้าล้าน รางวัลที่สองก็สองล้านรางวัลที่สามก็สักหนึ่งล้าน เขาเอาเงินเนี่ย ไปพัฒนาพื้นที่ที่อบต.แต่น่าสนใจนะเขาทำให้เป็นพื้นที่ของประชาชน เขาพูดมาคำหนึ่งว่าสิ่งที่อาจารย์โกวิทสอนก็คือทำพื้นที่ท้องถิ่นให้เป็นพื้นที่ของประชาชน แต่ไม่ใช่ไม่มีกิจห้ามเข้าอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบนะ พื้นที่ของประชาชนจะทำได้ยังไง จริงๆการปกครองท้องถิ่นที่ดีเนี่ย เคยเห็นไหมการเลือกตั้งผู้ว่าคราวก่อนเนี่ยมีคนเสนอว่า กทม ยี่สิบสี่ชั่วโมง เซเว่นอีเลฟเว่น นี่โดนใจผมเลยนะ เขาจะทำกรุงเทพมหานครนี่เป็นท้องถิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเซเว่นอีเลฟเว่น เข้าใจไหมเซเว่นอีเลฟเว่นนี่เข้าได้ตลอดเวลา ไม่มีเวลาปิดเวลาเปิด แต่ถ้ามีนโยบายแบบนี้โดนใจไหม โดนใจ คิดสิ่งใหม่ อบต.เวียงก็มี concept แบบนี้ มีความคิดแบบนี้ เขาก็มาบอกผมอาจารย์ต่อนนี้ไปผมจะทำให้อบต.เวียงเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่หลับ ก็คือประชาชนสามารถไปได้ตลอด ผมจึงอธิบายคุณว่าจริงๆท้องถิ่นไม่ต้องทำงานแบบมีเวลา คุณมีอปรก็ให้อปรเนี่ยเป็นเวรเป็นยาม ใครมาร้องเรียน ใครมาร้องทุกข์ ทำได้ตลอด ไม่ใช่แบบอำเภอ อำเภอเขามีเวลา แปดโมงครึ่ง สี่โมงเย็นก็กลับหมดแล้ว แต่ของท่านไม่ใช่ นี่คือนวัตกรรมใหม่ที่มันเกิดขึ้น ประกาศท้องถิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะทำงานเพื่อประชาชน วันที่อบต.เวียงเขาก็ได้เงินมาเนี่ยเขาพัฒนาเลย บังเอิญมันมีพื้นที่แล้วแต่บริบทพื้นที่มีหรือเปล่า เขามีพื้นที่ก็คือว่ามีสนาม มีอาคาร แต่ว่าอาคารที่มีอาจจะไม่พอก็สร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้ อย่างอาคารของอปพรเนี่ยเขาก็ทำเป็นพื้นที่ แล้วก็ อบต.เขาก็ปรับเป็นชั้นเดียว แล้วก็ทำให้พื้นที่ขยายมากขึ้น สนามก็ทำเป็นสนามเปตอง สนามฟุตซอล สนามเด็กเล่น อะไรก็ว่าไป พื้นที่อบต.ก็เต็มไปด้วยสิ่งที่ประชาชน ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ก็เป็นพื้นที่ของผู้สูงอายุ เป็นพื้นที่ของเด็กที่ไปสนามเด็กเล่น เป็นพื้นที่ของผู้ที่จะเตะฟุตซอลเล่นบาสเกตบอล แล้วสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าเนื่องจากอบต.เวียงเนี่ยบริบทมันอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมัน เขาก็เลยคิดแปลกๆ เขาบอกจะทำที่เขาเรียกว่าห้องสุขาเนี่ยให้ดีกว่า ให้ดีกว่าปั๊มน้ำมัน เขาก็เขาก็ทำห้องสุขาขึ้นมา แล้วก็ทำอาคารโอท็อป เพราะว่าเขาก็มองว่าปั๊มน้ำมันเนี่ยรถโดยสารจะแวะลง จากเชียงใหม่มาเชียงรายเนี่ยต้องผ่านหลายพื้นที่อยู่ใช่ไหม รถก็ต้องมาจอดแวะที่ปั๊มน้ำมัน เขาก็มองว่าเมื่อรถจอดที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย คนจะได้มาที่โอท็อปของเขามาซื้อ ใครปวดท้องฉี่ท้องหนักท้องเบาก็มาอาศัยอบต.ให้ฉี่ได้ คือวิธีคิดแบบนี้มันทำให้คนเนี่ย มาอบต.ประชาชนก็มาอาจจะมาเล่นกีฬา มา นั่งเล่นที่ สวนสาธารณะ หรือ มาดูโอท็อป คือมันต้องจัดบรรยากาศ นี่คือสิ่งที่ผมยกตัวอย่างที่อบต.ที่เชียงรายนะครับ แล้วก็ไปแล้วผมประทับใจ ทำให้เพื่อนผมที่อยู่อำเภออะไรไม่รู้อะ อยู่แถวนั้นอะ เขาก็คุยกับผมว่า เขาเป็นนายอำเภอนะ แล้วก็บอกว่าโกวิท เดี๋ยวนี้เนี่ยอำเภอคนไม่ค่อยมาแล้ว คนไม่ค่อยสนใจอำเภอแล้ว คนจะสนใจเทศบาลกับอบต.มากกว่าอำเภอ เออ พูดแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าท้องถิ่นเนี่ยมันมีความสำคัญมากกว่าอำเภอ เพราะอำเภอเนี่ยคนก็ไม่มีธุระไม่ไปอ่ะ